จ้างเก๋ไก๋รีวิวสินค้าราคาเท่าไหร่คุ้มไหม
ตอนนี้อยู่ในช่องปลาร้า เอฟ ซี
เมื่อมีเจ้าของแบรนด์จ้างพี่เก๋ไก๋รีวิวจ้างราคาเท่าไหร่คุ้มไหมมาฟังละเอียดไปพร้อมกันเลยก่อนไปฟังก็อย่าลืมกระทืบไลค์ด้วยนะครับไปไปดูกันเลย
รีวิวสินค้าราคาเท่าไหร่คุ้มไหม
อยากรู้เหมือนกันคุ้มค่ากับการรีวิวไหม
ที่น้องลงคลิปใช้แป้งพับลางัดคลิปนี้ไป
ได้สักกี่วิวเนาะงานนี้
วิวแตะสองล้านคนกด favorite ไป แปดพัน กว่า
โอ้ยอดวิวเยอะมากงานนี้
เลยมีคำถามกระหน่ำเข้ามาเลยว่าคุ้มไหมคะ
นี่แหละสิ่งที่คนอยากรู้มากที่สุด
ขอตอบตรงๆแบบไม่กลัวทัวร์ลงเลยนะ
อย่าบอกนะว่าเฮ้ย
เอาอะไรมาไม่คุ้มทีมงานน้องเก๋ตอนนี้มืออาชีพมาก
สรุปคุ้มค่าใช่ไหมเนี่ยงานนี้
ข้อแรกเลยนะขอทดลองใช้สินค้าแบบจริงจังก่อนรีวิว
พี่เก๋เอาสินค้าไปทดลองจริงหรือนี่
ข้อที่สองทำการบ้านศึกษาสินค้าไม่ใช่แค่นั่งรอบีฟจากเรานะ
พี่เก๋ไก๋ขอศึกษาก่อนเลยหรือนี่
แต่เขาทำบีฟมาให้เราเลือกด้วย
มีการวางแผนบีฟด้วยงานนี้
ข้อที่สามจะบีฟหลายรอบแต่ทีมงานไม่วีนไม่เหวี่ยงคำแนะนำดีมาก
มีการให้คำแนะนำเจ้าของแบรนด์ด้วยงานนี้
ได้มาเป็นคลิปนี้การแทรกใช้แป้งพับให้ดูแบบเรียวๆ
ถ่ายแบบเรียวๆแต่งงานชัดๆไปเลย
เนื้อแป้งเห็นการปกปิดเห็น finish look ที่ให้งานผิวแบบเป็นธรรมชาติมากๆ
น่ารักสุดๆไปเลยงานนี้
คลิปก็ทำดีลงงานก็ตรงเวลาแล้วแถมลง story ไอ จี ให้อีก
พี่เก๋ไก๋ลงทุกช่องทางเลยหรือนี่
สุดท้ายสำหรับนี้หมดเลยนะมากกว่ายอดขายที่เราคิดว่ามันได้มาแล้วมันจะคุ้มค่าจ้างไหม
สิ่งที่เจ้าของแบรนด์อยากรู้ที่สุดคุ้มค่าจ้างไหม
มันคือการที่อินฟูสนใจตั้งใจใช้สินค้าเราก่อนที่จะรีวิว
แปลว่าพี่เก๋ไก๋มืออาชีพสุดๆไปเลย
เอาเป็นว่าดีใจที่ตอนนี้น้องเก๋มีทีมงานที่ดีมีทีมงานที่เก่งขอให้น้องเติบโตแล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ
สรุปคุ้มค่าปังๆแน่นอนจบแล้วจ้า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ปลาร้าด้วยนะครับ มุ่งสู่ ห้าหมื่นซับ เย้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  อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ ห้าหมื่นซับไปด้วยกัน